หมู่บ้านใหม่จินหนานของอำเภอเช่อเล่อเขตซินเจียง เป็นพื้นที่รวบรวมนโยบาย เกษตรกร และชาวประมงย้ายถิ่นฐาน การเกษตรที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีทันสมัย และนิคมอุตสาหกรรมเข้าไว้ด้วยกันหลายปีมานี้ทำให้ชาวบ้านมีช่องทางในการเพิ่มรายได้ มีความสะดวกสบายมากขึ้น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น หมู่บ้านใหม่จินหนาน ได้สร้างเรือนเพาะชำมากกว่า 400 แห่ง ส่วนชาวบ้านมากกว่าครึ่งหนึ่งก็ทำงานที่นี่ ทางการยังพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีลักษณะเฉพาะตามสภาพท้องถิ่น วางแผนและสร้างบ้านรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง ปรับปรุงสภาพการทำงานและการดำรงชีวิตของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังจ้างช่างเทคนิคการเกษตร เพื่อสอนความรู้และเทคนิคให้กับชาวบ้านทุกคนด้วย ขณะเดียวกันทางท้องถิ่นยังรวมหมู่บ้านผู้ย้ายถิ่นฐานให้เข้ากับนิคมอุตสาหกรรม เกษตรกร และชาวประมงในท้องถิ่น สามารถหางานทำในนิคมอุตสาหกรรม ตัวเมืองใกล้เคียง ที่มีรายได้เสถียรภาพมากยิ่งขึ้น